ว้าว ไม่ได้คาดหวังแต่ก็รอแล้วนะคะ ล่าสุดคุณ J Balvin ได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่าแล้วล่าสุด หลังจากที่คุณวาเลนติน่าค่ะ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณ J Balvin ได้ไป enjoy กับน้องลิซ่าที่หน้าเวทีนะคะ ไปให้กำลังใจ นอกจากน้องลิซ่าแล้วก็จะมีคุณเจด้าซึ่งเป็นภรรยาของวิลสมิธเพราะว่าคุณวิลเป็น guest รับเชิญสุดพิเศษของคุณ J Balvin นั่นเอง ทั้ง สาม คนเต้นกันอย่าง enjoy รวมทั้งพี่อลิสของเราและก็เพื่อนของน้องลิซ่าเลยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้หลังจากนั้นภรรยาของคุณ J Balvin เนี่ยก็ได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่าแล้วก็มีการคอมเมนต์ตอบกลับกับแฟนคลับ อารมณ์ประมาณว่าต้องการทำเพลงกับน้องลิซ่าและก็เจบาวินในล่าสุดค่ะ ก็ถึงคิวของคุณ J Balvin มา follow ไอ จี น้องลิซ่าซึ่งทั้งสองท่านก็ได้เจอกันที่งานเพียโชว์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่แหละค่ะ J Balvin ก็คือมีการ collab กับดีเจงูเรียกได้ว่าเพลงของพี่เขาคือสนุกสนานเพื่อนๆคงจะได้เห็น performance ไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ตโคเชล่าล่าสุดคือมันมากๆ และก็ภรรยาคนสวยเอ่ยปากมาขนาดนี้แฟนคลับก็มีการแอบลุ้นแล้วล่ะค่ะงานนี้ ไม่ว่าในอนาคตนี่ไม่รู้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง connection connect ใจของน้องลิซ่าได้รู้จักทั้งภรรยาของคุณ J Balvin และก็คุณ J Balvin แต่ว่าที่จริงคุณวาเลนติน่าภรรยาของคุณ J Balvin คือเขาเคยหวีดน้องลิซ่าตั้งแต่โคเชล่า สองพันสิบเก้า แล้วตอนที่สาว BLACKPINK ไปเล่นคอนเสิร์ตโคเชล่าซึ่งแอดก็ได้เห็นคลิปนั้นแล้วนะคะ คือเขาเดินไปทักน้องลิซ่านั่นเองค่ะสำหรับคุณวาเลนติน่าแต่ว่าแอดไม่เจอคลิปนั้นอีกเลย แต่ว่าส่วนตัวนี่ค่ะได้เห็นจริง ๆ ว่ามีการแอบปลื้มน้องลิซ่ามาแต่ไหนแต่ไรนะคะ แล้วสู่วันนี้ที่ได้เต้นหน้าฮ้านด้วยกันในคอนเสิร์ตของ J Balvin โคเชล่า สองพันยี่สิบสี่ อ้าว ตั้งตารอเลยค่ะ ทั้งคุณ J Balvin คุณวาเลนติน่ามา follow ไอ จี น้องลิซ่าทั้งสองคนเลย แถมไปตอบกลับแฟนคลับว่าต้องการทำเพลงกับน้องลิซ่า อืม มันก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ จากที่น้องลิซ่ามีค่ายเอง แล้วก็ร่วมมือกับ อาร์ ซี เอ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งถามว่า follow นานหรือยัง แฟนคลับเขาก็มองว่าน่าจะเพิ่ง follow นะคะ เพราะว่าช่วงงานกาล่าเพียโชเนี่ยยังไม่ได้เห็น follow เลย มารอลุ้นไปด้วยกันค่ะทุกคน
Ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back.